ดีครับชาวเกอะกรังทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาบอกว่า Epic Game เนี่ยเขาแจกเกม สอง เกมติดเลยนะครับ นั่นก็คือเกม เกมแรกครับ ชื่อ Game of Thrones The Board Game นะครับ ส่วนเกมที่ สอง ก็คือเกม Car Mechanic Simulator สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่ง Game of Thrones เนี่ยผมไม่เคยเล่นนะ และก็ไม่เคยได้ยินเกมนี้ด้วย แต่ส่วนไอ้ Car Mechanic เนี่ยมันเป็นเกมซ่อมรถดังมากๆครับ จนมันมีแบบเอิ่มภาคสองใช่ไหมหรือภาคอะไรเนี่ยแหละที่ดังมากๆนะครับ คือ Car Mechanic เนี่ยเป็นเกมที่ดังมากๆ เดี๋ยวผมจะรับเกมนี้ก่อน Game of Thrones โอเค รับ Game of Thrones แล้ว ต่อไปก็ไปรับ Car Mechanic นี่เลย โอเค ดาวน์โหลดสำหรับใครที่รักในการซ่อมรถ ดูแลรถ บำรุงรถให้กับลูกค้า ผมแนะนำให้รับเกมนี้แล้วก็โหลดเล่นกันเลยคุณผู้ชม อ่ะกดรับเปิบโอเค รับแล้ว สอง เกม แล้วก็วันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ แจกฟรี สอง เกมเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเกม Gene Force ภาคหนึ่ง แล้วก็เกม อิลทัศ Lord of the Dead นั่นเองนะครับ คือวันที่ สามสิบ แจก สอง เกมเหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็มาบอกกับชาวเกอะกรังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเกอะกรัง Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย